ผมขอแจ้งก่อนนะครับ ผมจะแปะลิงก์ตัวดาวน์โหลดนี้ไว้อยู่ที่ด้านล่างนะครับ ต้องไปทำกันเองนะ ซึ่งผมมีคลิปสอนไว้อยู่นะครับ ส่วน Discord จะไม่มีแจกแล้วนะครับ ต้องทำลิงก์อย่างเดียวครับ โอเคนะ แล้วก็มากดตรงนี้นะครับ กด get นะครับ แล้วก็ไปที่ Chrome นะ ที่ผมใช้เป็นแอปจำลองอะไรเป็นอย่างนี้อ่ะ เอา มันเป็นเฟซเดี๋ยว get ใหม่ อ่ะ get ใหม่ โอเค อ่ะ แล้วก็กด นี่ครับ รอ กด next checkpoint นะครับ ซึ่งตรงนี้อาจจะมีการ speed นะครับ เพราะว่า มันจะมีค่อนข้างเสียเวลา โอเค มันขึ้นอย่างนี้มาแล้วก็กดตรงนี้นะครับ กดตามนะครับ กด สิบ รอ โอเคครับ กด get กด open ครับ checkpoint ที่สอง น่าจะมีสาม checkpoint หรือเปล่า โอเค เสร็จแล้ว กด copy ครับ เข้าเกม นี้เราก็ได้ทำการเข้าเกมแล้วนะครับ ก็มากดข้างบนนะครับ โอเค ตอนนี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ แล้วก็มาดูต่างๆกันครับ ซึ่ง มากดตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะแจกพวกสคริปต์ต่างๆนะครับ Copy นะครับ โอเค เขาก็จะรันอัตโนมัติแบบนี้เลย ก็ถือว่าดีมากครับ อันนี้ก็ จะมีคีย์นะ ผมจะไม่ทำให้ดู โอเค ผมจะไม่ให้ดูฟังก์ชันต่างๆนะครับ อย่างเช่น Auto Execute นะครับ ก็อย่างแรกนะครับ ให้เราเลือกแท็บก่อนนะครับ แท็บก็คือตรงนี้นะครับ ให้เราเลือกมาสักอันหนึ่งกด Auto นะครับปึ๊บ มันก็จะ Auto มันก็จะ Auto Execute นะครับ สามารถเพิ่ม Auto Execute ได้นะครับ อันนี้ก็เอา Auto Execute ออกนะ Save Script ก็จะเซฟเป็นแท็กเหมือนกันนะ ไม่ใช่ Save Script เซฟตรงนี้อ่ะ หมายถึงว่าน่าจะเป็นพวกหาสคริปต์ อันนี้ก็จะให้ดูวงกว้าง ตรงนี้ก็จะเป็นการรันนะครับ พวกสคริปต์ขึ้นมา โอเค ซึ่งผมขอไม่รีวิวอะไรมากมายนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้ครับ